สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by 3สเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 28 มีนาคมนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลลีกใหญ่อย่างศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่ระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซนกับโบคุมลีกเอิงฝรั่งเศสคู่ระหว่างสตราส์บูร์กกับโอลิมปิกลียงแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่ระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับโคเวนทรีซิตี้พรีเมราลีกาโปรตุเกสคู่ระหว่างกิลวิเซนกับเบนฟิก้าซุปเปอร์ลีกตุรกีคู่ระหว่างโบดุมกับเฟเนบาเช่พรีเมียร์ลีกรัสเซียคู่ระหว่างไข่ล่ากับโลโคโมทีฟมอสโกเอลีกออสเตรเลียคู่ระหว่างแม็กอาเธอร์กับนิวคาสเซิลเจ็ตและเจลีกญี่ปุ่นคู่ระหว่างเซเรโซโอซาก้ากับอุระวะเรดและนี่คือทีเด็ดฟุตบอล 8 คู่ที่เน้นที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ครับส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยและเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม @33up กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตครับและที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นโตวีชุดโครงการ by 3สเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับแล้วจะไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ @33up เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย33 up นะครับหรือว่า 33UP ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม3สเต็ปเทพกันได้เลยครับวันนี้ไปเริ่มต้นกันที่เกมบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับในเวลา 2:30 เกมระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบกับโบคุมโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อลูกครึ่งควบ 2 ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเลเวอร์คูเซ่นครับได้ชนะไปได้ 3 ครั้งโบคุมมาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเลเวอร์คูเซ่นชนะ 2 แพ้ 3 โดยชนะสตุตการ์ด 4-3 แพ้ไบเอิร์นมิวนิก 0-2 แพ้เวอร์เดอร์เบรเมน 0-2 แพ้ไบเอิร์นมิวนิก 0-3 และชนะแฟรงก์เฟิร์ต 4-1 ห้างขายยาบุกแซงชนะสตุตการ์ด 4-3 ในเกมล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติหยุดผลงานพ่ายรวด 3 เกมก่อนหน้านั้นรวมทุกรายการโอกาสลุ้นป้องกันแชมป์บุนเดสลีกายังคงยากลำบากเนื่องจากตามหลังไบเอิร์นมิวนิกอยู่ 6 คะแนนณเวลานี้สภาพทีมจะขาดนาตานเตลล่าและเอ็ดมอนด์แทปโซบาซึ่งบาดเจ็บช่วงลงสนามทั้งคู่ด้วยรายแรกมีลุ้นฟิตทันในเกม DFB โพคารอบรองกลางสัปดาห์หน้าแต่รายหลังต้องพักอีกร่วมสัปดาห์และคาดว่าจะกลับมาฝึกซ้อมได้อีกครั้งในช่วงกลางเดือนเมษายนนอกจากนั้นทีมยังจะขาดโฟเรียนเวียตมิดฟิลด์ตัวรุกที่เจ็บข้อเท้า รวมถึงแนวรับอย่างยูนูเอลโบโลเซียนที่พักยาวจนถึงฤดูกาลหน้าจากปัญหาอาการบาดเจ็บเอ็นขาและมาริโอ เอสมูโซแข้งสเปนเจ็บหัวไหล่ส่วนตัวรุกมาร์แตงเทซิเยแข้งฝรั่งเศสยังคงรักษาตัวจากปัญหาอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายขณะที่ปีเอโรอินกาปีกองหลังเอกวาดอร์ต้องเช็คความฟิตหลังจากเพิ่งกลับมาจากรับใช้ทีมชาติล่าช้ากว่าเพื่อนร่วมทีมรายอื่นๆคาดว่าชาบิอลองโซกุนซือชาวสเปนเตรียมส่งกานิชชากากับเอเซเกียวปาลาซิออสเป็นห้องเครื่องในแดนกลางหน้าเป้าวางวิตอร์โบนิเฟสเป็นตัวเลือกแรกโดยมีพาติกซิกประจำการบนมานั่งสำรองฟอร์ม5นัดหลังสุดของโบคุมชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยชนะพรอยเซนมึนสเตอร์ 4-2 แพ้อันแทรกแฟรงก์เฟิร์ต 1-3 ชนะบาเยิร์นมิวนิก 3-2 แพ้โฮฟเฟนไฮม์ 0-1 และเสมอโวล์ฟบวก 1-1 โบคุมยังอยู่รองบ๊วยของลีกหลังแพ้อันแทรกแฟรงก์เฟิร์ต 1-3 ในเกมส่งท้ายก่อนเบรกทีมชาติโดยมีแต้มห่างไปที่เพลย์ออฟหนีตกชั้น 1 คะแนนสภาพทีมจะได้แบร์นาโดเซนเตอร์แบ็กพ้นเตอร์แบ็กกลับมาพร้อมสอดแทรกเป็น1ใน 3 ปราการหลังตัวกลางร่วมกับทางด้านของคิมเออร์มันติวานออเดสและยาคอบเมดิสส่วนแดนกลางจะเป็นหน้าที่ของแดนนี่เดไวท์อิบราฮิมาซิโซโกและทอมโกรสขณะที่มาตุยเบโรมีลุ้นคืนสนามหลังหายจากอาการป่วยแดนหน้าฝากความหวังเอาไว้ที่ฟิลิปฮอฟมันและจอราดมาซูรัสที่มีภาษีเหนือกว่าโมริสเบนซินสกี้ที่ต้องเช็คความฟิตทัศนะหลังเบรกทีมชาติห้างขายยาสภาพทีมไม่ฟูลทีมมากนักแต่อย่างไรก็ตามคุณภาพขุมกำลังและชื่อชั้นยังเหนือกว่าโบคุมมาสู้แบบเจียมตัวพร้อมโต้กลับเมื่อมีโอกาสมาถึงดูแล้วเลเวอร์คูเซ่นอาจจะเหนื่อยหน่อยและอาจจะเฉือนแค่เม็ดเดียวฟันธงรองโบคุมแพ้แต่แพ้แค่ 1-2 ครับด้วยในเกมฟาดแข้งระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกับโบคุมเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @33up อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทคู่ที่2นะครับเกมลีกอังฝรั่งเศสในเวลา 2:45 นาทีเกมระหว่างสตาร์บรูคพบกับโอลิมปิกลียงโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอโอลิมปิกลียงผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมใน5เกมหลังสุดนะครับเป็นโอลิมปิกลียงที่เอาชนะไปได้3ครั้งสตาร์บรูคเอาชนะไปได้1ครั้งและอีก1ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม5นัดหลังสุดของสตาร์บรูคชนะ4เสมอ1โดยชนะตูลูส 2-1 ชนะน็อง 1-0 ชนะโอแซ 1-0 เสมอแบรส 0-0 และชนะลอง 2-0 สตาร์บุกฟอร์มแรงต่อเนื่องก่อนเบรกทีมชาติโดยชนะ5จาก6เกมลีกเอิงล่าสุดเก็บ16แต้มและ5คลีนชีทห่างไปที่แชมเปี้ยนลีกแค่4แต้มสภาพทีมจะได้ตัวของอาบากาซิลล่าเซนเตอร์แบ็กและเดียราเน่บักวาวิงแบ็กฝั่งขวาพุตเตอร์แบงกลับมาแต่ทางด้านของแอนดรูโอโมบามิเดเล่เจ็บเอ็นร้อยหวายอาบิบเดียราเจ็บข้อเท้ามอยซาอีดดิออนเจ็บเอ็นร้อยหวายรวมถึงโตมาสเดเลนเจ็บหัวเข่าลงสนามไม่ได้ทั้งหมดกุนซือเรียมโรซิเนียเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-4-3 หน้าเป้าจะเป็นเอมมานูเอล เอเมกาโดยมีเฟริกเลอมาเดชานและเซบาสเตียน ดาดาซีปั้นเกมสนับสนุนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโอลิมปิกลียงชนะรวดทั้ง 5 นัด โดยชนะเลอาฟ 4-2 เสมอสเตโวบูคาเรส 4-0 ชนะสเตโวบูคาเรส 4-0 ชนะนีส 2-0 ชนะสเตโวบูคาเรส 3-1 และชนะแบรด 2-1 โอลิมปิกลียงผลงานยอดเยี่ยมชนะรวด 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการในลีกอยู่อันดับที่ 5 ห่างพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกแค่ 2 คะแนนกุนซือรักษาการของเก้มาเซียลที่ทำหน้าที่แทนทางด้านของเปาโลฟอนเซกาซึ่งติดโทษแบน 9 เดือนหมดสิทธิ์ใช้งานซาเอล กุมเบดี้แบ็คขวาที่ติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้ารวมถึงมาลิกโฟฟาน่ามิดฟิลด์ตัวรุกที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนสำหรับการจัดทัพอเล็กซองลากาเซตดาวซัลโวประจำทีมที่เพิ่งทำครบ 10 ประตูในลีกเอิงฤดูกาลนี้พร้อมประจำการในเดือนหน้าทัศนะ2ทีมแห่งแดนน้ำหอมฟอร์มแรงทั้งคู่สตาร์บุกมาดีเหลือเกินเกมรับเหนียวแน่นช่วงหลังเสียประตูกันยากอีกทั้งนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์อย่างไรก็ตามโอลิมปิกลียงแข็งแกร่งไม่แพ้กันช่วงหลังเกมรุกร้อนแรงอย่างต่อเนื่องดูแล้วพอฟัดพอเหวี่ยงมุมเจ้าเปิดกว้างแต่เรทแบบนี้แน่ให้เชียร์โอลิมปิกลียงที่ประสบการณ์เกมใหญ่เหนือกว่าฟันธงโอลิมปิกลียงเฉือน 2-1 ครับคู่ที่ 3 นะครับเกมแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในเวลาตี 3ระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับโคเวนทรีซิตี้ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นโคเวนทรีซิตี้ครับได้เอาชนะไปได้ 2 ครั้งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ 1-0 เสมอบริสตอลซิตี้ 1-1 ชนะเบรตัน 1-0 ชนะควีนส์ปาร์ค 2-1 และแพ้ลีดยูไนเต็ด 1-3 ดาบคู่ฟอร์มเปรี้ยงปร้างก่อนเบรกทีมชาติบุกเฉือนเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ 1-0 เก็บ 10 แต้มจาก 4 เกมหลังสุดในลีกอยู่รองจ่าฝูงด้วยแต้มเท่าลีดยูไนเต็ดแต่เป็นรองเรื่องผลต่างประตูได้เสียถึง 26 ประตูครับสภาพทีมจะขาดเวเนซิอุสซูซาอัลฟรีจิลเคลสเฮริสันคลาร์กทอมเดวีนอริงตันเดวิสโอลี่อาบาลาสเตอร์และโบชาเดียฟอยู่ในระหว่างรักษาตัวทั้งหมดกุนซือคริสไวเดอร์เตรียมจัดชุดแกร่งลงสนามภายใต้ระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะเป็นไคริสแคมเบลรับหน้าที่จบสกอร์ขณะที่ไรอันบูสเตอร์ปั้นเกมลุกอยู่ข้างหลังขณะที่ริมเส้นเบนเบเลตอนและกุสตาโวฮาเมอร์พร้อมลุยฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของโคเวนทรีซิตี้ชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะซันเดอร์แลนด์ 3-0 แพ้ดับบี้เคาน์ตี้ 0-2 ชนะสโต๊กซิตี้ 3-2 ชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ด 3-2 และชนะเบรตัน 2-1 ช้างกระทืบโรงฟอร์มแรงสมฉายาชนะ 6-7 เกมลีกหลังสุดก่อนเบรกทีมชาติอยู่อันดับ 5 ของตารางเกาะกลุ่มเพลย์ออฟเลื่อนชั้นอย่างต่อเนื่องสภาพทีมจะขาดเบนซิฟเบรดอนโทมัสอาซันเต้และแจ็คลูโดนี่ที่บาดเจ็บทั้งหมดอยู่ก่อนหน้านี้แล้วแต่ที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 หน้าเป้าจะเป็นฮาจิไรดาวเตะสหรัฐที่เพิ่งกดแฮตทริกในเกมล่าสุดพร้อมล่าตาข่ายโดยมีทัสฮิโร่ซากาโมโตะและเอฟรอนเมสันคลาร์กปั้นเกมริมเส้น ทัศนะ2ทีมฟอร์มแรงลีกรองเมืองผู้ดีดับคู่แข็งแกร่งมากเกมรุกจัดจ้านเองได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่ช้างกระทืบลงฟอร์มแรงไม่แพ้กันทรงบอลดุดันเกมรุกไหลลื่นดูแลสูสีโคเวนที่มีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปได้ฟันธงรองโคเวนที่ซิตี้บุกเจ้า 2-2 ครับคู่ที่ 4 เป็นเกมพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในเวลาตี 35 นาทีเกมระหว่างกิลวิเซนพบกับเบนฟิก้าด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เบนฟิก้าต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเบนฟิก้าครับที่เอาชนะไปได้ทั้ง 5 นัดฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของจิลวิเซนเสมอ 1 แพ้ 4 โดยแพ้ซาตาคาร่า 0-1 เสมอเอสเตรา 1-1 แพ้สปอร์ติ้งลิปปอน 0-1 แพ้คาซาเปีย 0-1 และแพ้ฟามาริเกา 0-2 จิลวิเซนได้แค่แต้มเดียวจาก7เกมลีกหลังสุดอยู่อันดับที่ 14 โดยแต้มเท่าพื้นที่เพลย์ออฟหนีตกชั้นกุนซือใหม่เซซ่า ปาโซโตเตรียมยึดหมาก 4-3-3 อีกครั้งเซคาลอสประจำการแบ็คขวาและดรอปทางด้านของโจนาธานมูตอมโบไปสำรองส่วนริมเส้นกาเซียเตรียมรากเลื้อยขนาดไปกับเฟริกกอเรอาโดยมีฮอเคอากีเร่นำทัพได้แนวรุกอย่างไรก็ดีทีมชุดนี้จะไม่มีเซเซโลซีโทเล่ที่บาดเจ็บเอ็นขาช่วงลงสนามต่อไปรวมถึงปาโมมีอาการบาดเจ็บเล่นงานยังไม่มีกำหนดขึ้นสนามฟอร์ม5นัดหลังสุดของเบนฟิก้าชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะริโออาฟ 3-2 แพ้บาร์เซโลนา 1-3 ชนะนาซิโอนา 3-0 แพ้บาร์เซโลนา 0-1 และชนะบราก้า 1-0 เหยี่ยวลิปปอนตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกไปแล้วแต่ในลีกยังร้อนแรงชนะรวด6เกมติดต่อกันอยู่อันดับ 2 ของลีกตามหลังสปอร์ติ้งลิปปอนแค่ 3 คะแนนยังได้ลุ้นแชมป์ต่อไปบรูมาปีกซ้ายสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ต้องเช็คความฟิตอาจจะเป็นโอกาสของอันเดียสเชลเดลุปทำหน้าที่แทนจะทำงานร่วมกับเคเมรอม อักตูโคกูปั่นเกมอีกฝั่งส่วนหน้าเป้ากุนซือบูโนลาสอาจจะมีทางเลือกระหว่างวานจิลิสฟาลิดิสกับอันเดียเบลอติที่พร้อมใช้งานทั้งคู่เฟเรนติโนหลุยกลับมาฟิตเต็มถังเป็นทางเลือกอีกครั้งรอสอดแทรกระหว่างเลอันโดบาเรโร เฟรดิก เออร์เนส และออคุน คอตคูในแดนกลาง แต่อังเชลดิมาเรียแข้งจอมเก่าชาวอาร์เจนตินเจ็บกล้ามเนื้อไม่น่าคืนสนามทันที่เดินกับติอาโก กูเวอา อเลสซานเดอร์บา และมานูเอล และมานูซิวาที่ยังคงพักรักษาตัวทั้งหมด ทัศนะกิววิเซนไฟหลุดก้นกำลังดิ้นรนหนีตกชั้นอย่างหนัก เกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่คุณภาพเป็นรองสุดกูเบนฟิก้าแน่นทุกพื้นที่ยิ่งกำลังลุ้นแชมป์ด้วยเกมนี้เปิดโบทโหดไม่เกรงใจใครนัดนี้น่าบุกชนะ2เมตรสบายๆฟันธงต่อเบนฟิก้าบุกย้ำ 2-0 ครับคู่ที่5เป็นเกมซูเปอร์ลีกาตุรกีในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเกมระหว่างโบดุมกับเฟเนบาเช่ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เฟเนบาเช่ต่อ1ลูกผลงานการพบกันในเกมล่าสุดนั้นเป็นเฟเนบาเช่ครับที่เอาชนะโบดุมมา 2-0 ฟอร์ม5นัดล่าสุดของโบดุมชนะ4เสมอ1โดยชนะลิเซสปอร์ 2-0 ชนะคาซิมปาซ่า 1-0 เสมออาดานาเดเมียสปอร์ 0-0 ชนะซิวัสปอร์ 1-0 และชนะฮาตายสปอร์ 1-0 โบดุมผลงานร้อนแรงก่อนเบรกทีมชาติชนะ6จาก8เกมหลังสุดรวมทุกรายการและไม่แพ้ใครนอกจากนั้นยังไม่เสียประตูใน7เกมหลังสุดด้วยในลีกอยู่อันดับ 15 ห่างพื้นที่ตกชั้นแค่3คะแนนสภาพทีมไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแนวรับออนเดนซูตุนกาพร้อมบัญชาการขณะที่แนวรุกเอนิสบาร์ดี้มีลุ้นออกสตาร์ทแย่งตำแหน่งกับโจนาธานโอคิตาฟอร์ม5นัดล่าสุดของเฟเนบาเช่ชนะ3เสมอ1แพ้1โดยเสมอซัมซุนสปอร์ 0-0 ชนะเรนเจอร์ 2-0 แพ้เรนเจอร์ 1-3 ชนะอันตรายสปอร์ 3-0 และชนะกาเซนเต็ป 4-1 เฟเนบาเช่ของกุนซือเจอเซ่มูรินโญ่ตกรอบยูโรปาลีกหลังแพ้จุดโทษต่อกลาสโกเรนเจอร์ส่วนในลีกเสมอ2จาก3เกมลีกหลังสุดอยู่รองจ่าฝูงแต่ตามหลังกาลาตาสรายถึง9แต้มนะครับโอกาสลุ้นแชมป์นั้นเหนื่อยเลยทีเดียวสภาพทีมยังคงปราศจากเดียโก้คาร์ลอสชักลาโซยุนซูที่บาดเจ็บทั้งคู่น่าจะเป็นโอกาสของอเล็กซานเดอร์ไดคูและยูซุกอาซิเชคออกสตาร์ทด้วยกันส่วนเจเดนออสเตอร์โวและโรโรริโกเบเกาพักยาวทั้งฤดูกาลทางด้านของเลเวนแมครานและอิสมาอิลยุเชกยังไม่พร้อมขึ้นสนามในเกมนี้อย่างไรก็ตามแนวรุกยังคงจัดจ้านยูเซฟเอนเนเซรีทำ16 ประตูในลีกฤดูกาลนี้พร้อมจับคู่กับเอดินเชโกศูนย์หน้าบอสเนียจอมเก่าทรรศนะโบดุมกำลังมั่นใจจากผลงานในช่วงหลังแนวรับเหนียวแน่นมากแถมยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์อย่างไรก็ดีเฟเนบาเช่นั้นเขี้ยวกว่าเยอะเทียบกันเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วเหนือกว่าอย่างชัดเจนโดยเฉพาะแดนหน้าจัดจ้านทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นเอเนซีรีกับเชโกพร้อมสอยตาข่ายประกอบกับแท็กติกของมูรินโญ่ลุ้นพาเฟเนบาเช่บุกกด2เม็ดฟันธงต่อเฟเนบาเช่เขี้ยว 2-0 ครับคู่ที่6เป็นเกมพรีเมียร์ลีกรัสเซียในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับเกมระหว่างไคล่ากับโลโคโมทีฟมอสโกโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โลโคโมทีฟมอสโกต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมใน5เกมหลังสุดนะครับโลโคโมทีฟมอสโกเอาชนะไปได้1ครั้งส่วนอีก4ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม5นัดหลังสุดของไคล่าชนะ1เสมอ2แพ้2ด้วยแพ้ดินิโมมัสคาร่า 0-4 แพ้อาคอน 0-2 เสมอคลาสโนดา 1-1 เสมอเชลยาบลิน 0-0 และชนะ CSKA มอสโก 4-2 ไข่ล่าออกสตาร์ทครึ่งฤดูกาลหลังไม่ดีได้แค่แต้มเดียวจาก3เกมลีกปี 2025 และเสียไป 6 ประตูจาก2เกมหลังแบบยิงไม่ได้ด้วยอยู่อันดับที่ 12 โดยมีแต้มเท่ากับพื้นที่เพลย์ออฟหนีตกชั้นสภาพทีมจะขาดอินยากาโปนอฟเซนเตอร์แบ็กที่ติดโทษแบนหลังโดนไล่ออกในเกมล่าสุดแต่ที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซืออีกอร์โอซินคินพร้อมจัดชุดเก่งภายใต้หมาก 4-2-3-1 หน้าเป้าจะวางอีวานเซอร์กิฟลงล่าตาข่ายฟอร์ม5นัดล่าสุดของโลโคโมทีฟมอสโกชนะ2เสมอ3โดยชนะดินิโมมอสโก 2-1 ชนะดินิโมมาคัสคาร่า 2-1 เสมออันมาร์กกอสนี 1-1 เสมอดินิโมมัสคานคาร่า 1-1 และเสมออูลาส 2-2 โลโคโมทีฟมอสโกชนะรวดใน2เกมหลังสุดรวมทุกรายการเข้ารอบรองรัสเซียครับส่วนในลีกอยู่อันดับที่ 4 ห่างจากฝูงอยู่ 6 คะแนนครับกุนซือมิคาอิลกาลานปินคอฟกาลาสติโอนอฟไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนพร้อมจัดชุดแกร่งลงสนามภายใต้ระบบ 4-2-3-1 นะบอลจะวางดิมิทรีโวโรบิเยฟพร้อมสอยตาข่ายทัศนะไข่ร่าออกสตาร์ทครึ่งฤดูกาลหลังไม่ดีได้เบรกทีมชาติมาขั้นหายใจหายคอเกมนี้ได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านด้วยขณะที่โลโคโมทีฟมอสโกเฉียบคมกว่าเก็บผลแข่งขันได้ตลอดดูแล้วมีโอกาสบุกคว้า3แต้มฟันธงต่อโลโคโมทีฟมอสโกฟันฉับ 2-1 คู่ที่ 7 เป็นเกมเอลีกออสเตรเลียในเวลาบ่าย 3:35 นาทีครับเกมระหว่างแม็กอาเธอร์กับนิวคาสเซิลเจ็ตด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แม็กอาเธอร์ต่อปปผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นแม็กอาเธอร์ที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้งนิวคาสเซิลเจ็ตเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแม็กอาเธอร์ชนะเอดิเลดยูไนเต็ด 5-4 แพ้เมลเบิร์นซิตี้ 0-2 แพ้ซิดนีย์ 0-2 แพ้เวสเทิร์นซิดนีย์ 1-2 และเสมอเวสเทิร์นยูไนเต็ด 2-2 แม็กอาเธอร์บุกชนะเอดิเลดยูไนเต็ดสุดระทึก 5-4 เกมล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติหยุดผลงานไม่ชนะ 5 เกมลีกก่อนหน้านั้นอยู่อันดับที่ 8 ของตารางสภาพทีมยังคงปราศจากฟานเดลี่วอลเตอร์สกอตและคริสเตียนโปโปวิชที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือสเตอร์เยฟสกี้เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 แดนกลางรุกแบรตตานที่ทำ2ประตูในเกมล่าสุดพร้อมคุมเกมขณะที่ตัวรุกจะเป็นเคียรี่อดัมแจ็คโฮแมนปั้นเกมสนับสนุนหลังหน้าเป้าอย่างคริสโตเฟอร์อีโคโนมิเดียสฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของนิวคาสเซิลเจ็ตชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยแพ้เวสเทิร์นยูไนเต็ด 2-6 ชนะเมลเบิร์นซิตี้ 1-0 เสมอออกแลนด์ 1-1 ชนะบริสเบนรอ 3-1 และชนะแอดิเลดยูไนเต็ด 2-1 นิวคาสเซิลเจ็ตพ่ายยับคาบ้านต่อเวสเทิร์นยูไนเต็ด 2-6 หยุดผลงานไร้พ่าย 7 เกมลีกก่อนหน้านั้น อยู่อันดับที่ 9 ของลีกจิงโจ้สภาพทีมจะขาดจาร์ฮอบดาวและออสการ์ฟรายเยอร์ที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วรวมถึงเคลตันเทเลอร์มิดฟิลด์ตัวรุกที่บาดเจ็บจากเกมล่าสุดกุนซือโรเบิร์ตแฟนตันจัดทีมด้วยระบบ 3-4-2-1 นับว่าจะเป็นลัสแลมโรสขณะที่เอลี่อาดัมปั้นเกมรุกสนับสนุนทัศนะทั้งสองทีมระดับติดกันห่างกันแค่3คะแนนแม็กอาเธอร์ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ชนะในเกมล่าสุดมาครองได้นะครับขณะที่นิวคาสเซิลเจ็ตสะดุดแพ้ในเกมล่าสุดแบบยับเยินแต่โดยรวมแล้วยังดูแข็งแกร่งกว่าดูแล้วทีมเยือนไม่มีพอบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปฟันธงรองนิวคาสเซิลเจ็ตยันอยู่ 1-1 คู่ที่ 8 นะครับปิดท้ายกันที่เกมเจลีกญี่ปุ่นในเวลา 5 โมงเย็นครับเกมระหว่างเซเรโซโอซาก้ากับอุระวะเรดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมออุระวะเรดผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเซเรโซโอซาก้าครับที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนอุระวะเรดเอาชนะไปได้ 1 ครั้งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเซเรโซโอซาก้าชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ด้วยชนะคามาตามาเระซานุกิ 5-1 แพ้โยโกฮาม่า 0-2 เสมอนาโกย่าเกมปัส 1-1 เสมออาบิเร็กนาฮิตะ 2-2 และแพ้คาชิวะเรโซ 1-2 เซเรโซโอซาก้าชนะในเกมเจลีกครับแต่ในลีกออกสตาร์ทไม่ดีเพิ่งมีแค่ 5 คะแนนจาก 6 เกมแรกอยู่อันดับที่ 18 ของตารางอาร์เธอร์ปาปัสกุนซือชาวออสเตรเลียเตรียมจัดชุดเก่งลงสนามนำโดย 3 ประสานบราซิเลียน ลูคัสเฟร์นันเดส ราฟาเอล ลาเตา และเตียโกอันดราเด ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอุระวะเรดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยเสมอคาชิมะแอตเลอร์ 1-1 ชนะฟาเกียโนโอกายาม่า 1-0 แพ้คาชิวะเรโซ 0-2 แพ้โชนันเบมาเล่ 1-2 และเสมอโตเกียวซังกะ 1-1 อุระวะเรดพลาดคว้าชัยชนะ หลังโดนคาชิมะแอตเลอร์ตีเสมอในนาทีสุดท้าย จากเกมล่าสุดทำให้ชนะแค่นัดเดียวจาก 6 เกมลีกในฤดูกาลนี้อยู่อันดับที่ 17 ของตารางกุนซือมาเชียสคอซ่านายใหญ่ชาวโปแลนด์เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 นับว่าจะวางเตียโกซานตาน่าแข้งบราซิเลียนรับหน้าที่จบสกอร์ขณะที่ทาอิชิมัตสึโมโตะที่ยิงประตูได้เกมล่าสุดปั้นเกมอยู่ข้างหลัง ทัศนะทั้งสองทีมต่างออกสตาร์ทไม่ดีในฤดูกาลนี้เซเรโซโอซาก้าได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ในฐานะเจ้าบ้านอีกทั้งมีสถิติที่เจอกันที่เหนือกว่า อย่างไรก็ตามอุระวะเรดไม่หมูแพ้ยากอยู่แล้วมีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปฟันธงรองอุระวะเรดไม่แพ้คู่นี้เสมอ 1-1 และนี่คือทีเด็ด3สเต็ปเทพในค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 28 มีนาคมนะครับ ใส่เลยโบคุมโอลิมปิกอีโยโคเวนทีซิตี้เบนฟิก้าเฟเนบาเช่โลโคโมทีฟมอสโกนิวคาสเซิลเจ็ตและอุระวะเรดมั่นใจเข้าวินทุกแบบแน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆด้วยในเกมฟาดแข้งระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกับโบคุม เรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ โดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @33up อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ รับไปเลย 100 บาท ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม ในกลุ่ม @33up กันได้เลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ @33up เข้าไปที่แอปสีเขียวครับ แล้วไปที่เพิ่มเพื่อน ใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย 33 up นะครับ หรือว่า 33UP ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม 3 สเต็ปเทพกันได้เลยครับ และพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ